สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆ อยู่ที่บ้านกันนุกอีกแล้วค่ะ วันนี้นุกเอาเคล็ดลับสุขภาพดีๆนะคะ ที่หลายคนเจอแน่นอนนะคะ รวมถึงนุกและคุณแม่ของนุกด้วยนะคะ นั่นก็คืออาการนอนไม่หลับนะคะ และท้องอืดในเวลากลางคืนค่ะ เรามีเคล็ดลับสุขภาพดีๆ ที่ทำง่ายจนคุณร้องว้าวแน่นอนมาบอกกันค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะ นั่นก็คือการ นั่นก็คือการแช่เท้าในน้ำก่อนนอนนั่นเองค่ะ แต่แช่อย่างไรแล้วทำให้นอนหลับนะคะ รวมถึงไม่ท้องอืดในตอนกลางคืนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกัน
ค่ะ ทีนี้นะคะ ขั้นตอนแรกให้เราเตรียมตะไคร้นะคะ ประมาณสองต้นนะคะ หั่นนะคะ ไม่เอาใบ แล้วทุบนะคะ ทุบประมาณนี้ แล้วหั่นนะคะ แล้วไปตั้งน้ำนะคะ ประมาณนะคะ น้ำประมาณสามลิตรนะคะ เพื่อที่จะแช่เท้านะคะ มะนาวด้วยนะคะ สักประมาณ สองถึงสาม แว่นนะคะ ใช้มะนาวนะคะ เพื่อที่จะทำให้เท้านะคะหอมด้วยนะคะ เป็นการสปาเท้าในตัวนะคะ และทำให้ที่สำคัญนะคะทำให้เท้าที่มีปัญหานะคะ อย่างเช่นเท้าเหม็นนะคะ รวมถึงน้ำกัดเท้านะคะ ช่วยได้ค่ะ ทีนี้เราเอาไปใส่หม้อกันค่ะ ค่ะ เราก็ใส่หม้อลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปต้มกันค่ะ เราต้มกันนะคะ จนเดือดนะคะ แล้วก็ปล่อยให้อุ่นนะคะ แล้วถึงจะไปแช่เท้ากันค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราไปแช่เท้า
ค่ะ หลังจากเราต้มแล้วนะคะ ให้เราแช่เท้าลงไปนะคะ โดยการแช่เท้าเนี่ยจะต้องแช่ถึงตาตุ่มนะคะ เลยตาตุ่มมานิดนึงค่ะ และแช่นะคะเท้านะคะ ในอุณหภูมิที่พอเหมาะ อุณหภูมิที่พอเหมาะคือนะคะ ถ้าเกิดมีที่วัดอุณหภูมิเราใช้ที่วัดอุณหภูมิได้ค่ะ แต่ถ้านะคะ ไม่มีที่วัดอุณหภูมินะคะ ก็ ใช้ว่าเราทนได้แค่ ค่ะ ซึ่งอุณหภูมิที่พอเหมาะนะคะ ก็คือน้ำอุ่นราวประมาณ สามสิบหกถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสค่ะ เวลาที่ใช้แช่นะคะ สิบถึงสิบห้า นาทีโดยประมาณค่ะ นั่งแช่ไปดูหนังไปก็ได้นะคะ ก่อนนอนนะคะ ทำก่อนนอน หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เช็ดเท้าให้แห้งนะคะ และทาครีมบำรุงผิวนะคะ เราจะรู้สึกผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น หลังจากนั้นเราไปนอนค่ะ แต่ระหว่างนั้นนะคะ ห้ามเล่นมือถือหรือดูอะไรไปเลยนะคะ เพราะมันจะทำให้ เราตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาค่ะ ซึ่งเรามาดูกันค่ะว่าการแช่เท้าด้วยน้ำเนี่ยดีอย่างไรมั่งค่ะ การแช่เท้าด้วยน้ำอุ่นนะคะ ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดค่ะ จากปลายเท้าไปทั่วร่างกายนะคะทำให้เราลดอาการปวดเมื่อยล้าระหว่างวันค่ะ รวมถึงนะคะลดการบวมบนหนังเท้าด้วยนั่นเองค่ะ เสร็จนะคะ ลดการอักเสบของคนที่นะคะ ปวดเข่าปวดขาด้วยค่ะ รวมถึงนะคะ ช่วยระบบย่อยอาหารนะคะ ให้ทำงานตามปกตินะคะทำให้ไม่ท้องอืดในเวลานอนนั่นเองค่ะ และช่วยให้ผ่อนคลายทำให้เรานอนหลับสบายถึงเช้านั่นเองค่ะ แบบนี้นะคะทำง่ายลองทำกันดูค่ะ รับรองนะคะไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ทุกคนสามารถทำได้แน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ นุกและทีมงาน Easy Home ทุกคนหวังว่าคลิปนี้ของนุกนะคะ จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้นุกด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะ เพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี